หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยความคืบหน้าในการไล่ล่าตัวนักเตะใหม่ของทีมเราอย่างทางจอร์จี้มามาดัชวิลลี่ผู้รักษาประตูจอมหนึบจากค่ายไอ้ค้างคาวบาเรนเซียกันก่อนเลย หลังจากนี้คือดีลที่เราเดินหน้าการเจรจามาพักใหญ่ๆแล้วเมื่อลิเวอร์พูลสามารถบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับนักเตะสำหรับการคว้าตัวเขาและจะมีการปล่อยยืมตัวต่อไปให้กับทางบอร์นมัธใช้งานยาวตลอดทั้งการแข่งขันในฤดูกาลนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการมารับสืบทอดตำแหน่งต่อจากทางอาริซอนเบเกอร์ในด่านมือหนึ่งประจำทีมของเราในอนาคตข้างหน้าต่อไป ทางด้านบอร์นมัธเองก็ได้ตอบรับข้อเสนอดังกล่าวไปแล้วด้วยเช่นเดียวกันทำให้ตอนนี้จุดเดียวที่ยังคงติดขัดและเป็นอุปสรรคสำหรับการเจรจาในครั้งนี้ก็คือค่าตัวของนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลกับทางบาเลนเซียเองยังหาจุดลงตัวร่วมกันไม่ได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมดีลที่แรกเริ่มเดิมทีเราคิดว่ามันน่าจะจบลงไปได้ตั้งนานแล้วถึงมีการถูกลากยาวออกมานานขนาดนี้ ล่าสุดทางโกมีเดียสื่อท้องถิ่นจากเมืองบาเลนเซียในประเทศสเปนก็มีการออกมารายงานข่าวถึงเบื้องลึกเบื้องหลังที่ทำให้ดีลนี้ยังจบกันลงไม่ได้เสียที เมื่อพวกเขาระบุออกมาเลยว่าทั้งสองฝ่ายยังคงมีข้อคิดเห็นที่แตกต่างกันในเรื่องค่าตัวของนักเตะเมื่อทางบาเลนเซียต้องการอยู่ที่ตัวเลข สี่สิบ ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว สามสิบสี่ ล้านปอนด์แต่ทางยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์เต็มใจจะจ่ายสูงสุดไม่เกินตัวเลข สามสิบห้า ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว สามสิบ ล้านปอนด์ซึ่งมันก็มีระยะห่างกันอยู่เพียงแค่ สี่ ล้านปอนด์เท่านั้น นอกจากนี้การที่ทั้งสองฝ่ายก็ย้ำจุดยืนเดิมของตัวเองมาโดยตลอดโดยไม่มีทางไหนยอมขยับตัวออกมาเลยจึงทำให้ดีลนี้ยังคงเดินหน้าต่อไปไม่ได้ เมื่อมันเป็นเช่นนั้นเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าเมื่อตลาดซื้อขายนักเตะใกล้จะปิดตัวลงไปในทุกขณะแล้วสุดท้ายมันจะมีทางฝั่งไหนยอมที่จะปรับลดค่าตัวของเขาลงมาหรือจะประนีประนอมในการทำข้อตกลงหาจุดกึ่งกลางร่วมกันได้หรือไม่อย่างไรกัน ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูประเด็นนี้ต่อเนื่องกันไปเลยแต่ขยับมาเป็นเป้าหมายในแผงกองกลางของเราบ้าง นั่นก็คือในรายของทางแมตต์โอไรลีมิดฟิลด์ตัวเก่งจากทางค่ายม้าลายเขียวขาวกลาสโกเซลติกในศึกสกอตติชพรีเมียร์ชิพของประเทศสกอตแลนด์ หลังจากก่อนหน้านี้ตัวของเขาเองก็ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราอยู่ด้วยแต่ทางลิเวอร์พูลก็เลือกหันไปเดินหน้าไล่ล่าตัวทางมาร์ตินซูเบนเมนดี้ห้องเครื่องทีมชาติสเปนมาจากทางเรอัลโซเซียดัดแทน ทว่าเมื่อดีลของทางซูบิเมนดี้ดังกล่าวข้างต้นมีอันต้องล่มลงไปทำให้หลายฝ่ายมีการจับตาดูว่าลิเวอร์พูลจะมีการเบนเป้าหมายกลับมาหาทางโอไรลี่อีกครั้งหรือไม่ แม้สถานการณ์ในปัจจุบันมันดูเหมือนว่าพวกเขายังไม่ได้มีความคิดที่จะทำเช่นนั้นและต้องการรอดูสถานการณ์ในแผงกองกลางของทีมต่อไปก่อนจนกว่าจะถึงช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมก่อนจะมีการตัดสินใจฟันธงในขั้นสุดท้ายออกมาอีกครั้งว่ามันยังคงมีความจำเป็นจะต้องซื้อใครเข้ามาเสริมทัพในตำแหน่งนี้หรือไม่ แม้กระนั้นล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Sky Sports สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็มีการระบุออกมาว่ามันมีทีมที่ได้ชิงลงมือในดีลนี้ไปก่อนหน้าทางลิเวอร์พูลแล้ว นั่นก็คือทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่มีการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนักเตะอย่างเป็นทางการให้ทางเซลติกรับเอาไว้พิจารณาแม้ว่ามันจะยังไม่มีการระบุตัวเลขที่แน่ชัดออกมา แต่ที่มันชัดเจนเลยก็คือข้อเสนอดังกล่าวของพวกเขาได้ถูกทางเซลติกตอบปฏิเสธแบบทันควันเพราะมันยังคงต่ำกว่าที่ตัวเลขที่พวกเขาได้ตั้งเอาไว้ ทางเซลติกยืนกรานหนักแน่นว่าพวกเขาจะไม่ยอมปล่อยตัวดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้เว้นเสียแต่ว่าจะได้ค่าตัวเกินกว่า สามสิบ ล้านปอนด์ขึ้นไป นั่นจึงทำให้สถานการณ์ณเวลานี้ยังคงเปิดกว้างหากทางลิเวอร์พูลของเราต้องการใครสักคนเข้ามาเสริมทัพที่กลางสนามซึ่งตัวของโอไรลี่เองก็ดูจะตอบโจทย์ในจุดนั้นได้เป็นอย่างดี เมื่อพูดถึงเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูอีกหนึ่งนักเตะที่มีกระแสข่าวลือแพร่สะพัดกับทีมของเราออกมาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางอีวานโทนี่ดาวยิงทีมชาติอังกฤษจากทางสโมสรเบรนท์ฟอร์ดหลังจากเจ้าตัวเองไม่มีรายชื่อในเกมนัดล่าสุดที่พวกเขาคว้าชัยชนะเหนือทางคริสตัลพาเลซมาได้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาท่ามกลางรายงานข่าวเรื่องการเตรียมย้ายทีมของเขา โดยทั้งนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันก็มีรายงานข่าวออกมาว่าเขาอาจจะไปลงเอยที่ซาอุโปรลีหลังจากได้รับข้อเสนอเข้ามาจากทางอัลอาลีสโมสรเงินถุงเงินถังของประเทศซาอุดิอาระเบียดังกล่าวที่ตัวเลข สามสิบห้า ล้านปอนด์ แต่สุดท้ายทางเบรนท์ฟอร์ดเองก็ยังคงใจแข็งตอบปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวกลับไปหลังพวกเขาไม่พอใจตัวเลขที่ทางนั้นได้ยื่นข้อเสนอเข้ามา แม้กระนั้นจากการที่ตัวของนักเตะเองก็ไม่เคยปกปิดเลยว่าเขาเป็นแฟนบอลตัวยงของลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ที่เจ้าตัวยังเป็นเด็กจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยที่เจ้าตัวจะถูกเชื่อมโยงถึงความเป็นไปได้ในการย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์อีกครั้ง แม้กระนั้นล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็ได้ออกมายืนยันว่าดีลนี้จะไม่เกิดขึ้นเพราะทางหงแดงของเราเองไม่ได้มีแผนการใดๆที่จะเดินเกมกันไล่ล่าตัวนักเตะผู้นี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออายุอานามของเขาก็เข้าหลัก ยี่สิบแปด ปีเข้าไปแล้วทำให้ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่สโมสรกำหนดเอาไว้ซึ่งพวกเราต้องการเน้นหนักที่แข้งอายุน้อยที่สามารถจะใช้งานในระยะยาวได้ อีกทั้งทางฝั่งของตัวโทนี่เองก็มีการแสดงออกอย่างชัดเจนเหมือนกันว่าเขาหวังจะรอคอยการย้ายไปที่ตะวันออกกลางมากกว่าเพราะนั่นจะทำให้เจ้าตัวสามารถทำรายได้ได้สูงที่สุดในช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพ หลังจากดูเป้าหมายการเสริมทัพในแดนหน้าของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆมาดูการเปิดตัวละครลับใหม่ล่าสุดกันบ้าง มาทาง ที บี อาร์ ฟุตบอลสื่อชื่อดังก็มีการรายงานข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลกำลังหันมาให้ความสนใจในตัวของทางอาเดโมล่าลุกแมนดาวยิงตัวเก่งจากทางค่ายอัตแลนตาเมื่อเขาก็เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้พวกเขาผงาดคว้าแชมป์ยูโรปาลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว นอกจากนี้นับตั้งแต่ปีกตัวเทพย้ายจากทางอาเบราฟซิกมาอยู่กับทางอัตแลนตาเมื่อสองปีก่อนเจ้าตัวก็สามารถทำผลงานได้อย่างสม่ำเสมอโดยเขามีสถิติการยิงประตูได้ขึ้นเลขสองหลักในทุกฤดูกาลที่ลงเล่นที่เซเรียอา เรียกได้ว่านั่นสามารถตอบโจทย์ความต้องการของทีมเราได้เป็นอย่างดีซึ่งอยากจะเสริมความเฉียบคมในแดนหน้าให้กับทีม อีกทั้งเจ้าตัวเองก็ยังผ่านประสบการณ์การลงเล่นในเวทีอังกฤษมาแล้วตั้งแต่สมัยที่เขาอยู่กับทางชอลตันแอตเลติกและเอเวอร์ตันรวมถึงตอนที่เขาถูกยืมตัวมาลงเล่นกับทางฟูลแลมและเลสเตอร์ซิตี้อีกด้วย นั่นทำให้ในตอนนี้มันมีหลายสโมสรชั้นนำของพรีเมียร์ลีกที่แสดงความสนใจในตัวของเขาเข้ามาซึ่งนอกเหนือจากทีมของเราแล้วก็ยังคงมียักษ์ใหญ่อย่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลที่คอยเกาะติดสถานการณ์ของเขาอยู่อย่างใกล้ชิดด้วย อย่างไรก็ตามต่อประเด็นดังกล่าวข้างต้นทาง ที บี อาร์ ฟุตบอลก็มีการระบุรายละเอียดลงมาเพิ่มเติมอีกด้วยว่าความสนใจในตัวของเขาจากทางฝั่งลิเวอร์พูลยังเป็นแค่เพียงความสนใจในเบื้องต้นเท่านั้นและสโมสรของเราก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการประเมินว่าจะมีการดำเนินการในขั้นต่อไปหรือไม่อย่างไรสำหรับการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเขาอย่างเป็นทางการกับทางต้นสังกัดหลังมันต้องประเมินถึงความเขี้ยวในการจะต้องไปเจรจากับทางอัตแลนตาที่ขึ้นชื่อในประเด็นเหล่านี้อยู่แล้วด้วย ไปกันต่อเลยกับอีกหนึ่งสตาร์ดังที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเรามาอย่างต่อเนื่องในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นก็คือในรายของทางแอนโทนีกอร์ดอนปีกตัวเทพของทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ลิเวอร์พูลของเรามีความพยายามอย่างหนักในการเซ็นสัญญากับเขาตั้งแต่ช่วงต้นตลาดรอบนี้ แต่เมื่อทางนิวคาสเซิลสามารถหาทางออกในเรื่องของกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินได้สำเร็จจึงทำให้ดีลนี้มีอันต้องยุติลงไปในช่วงเวลานั้น ทว่าล่าสุดกอร์ดอนที่เพิ่งจะลงสนามให้กับทีมของทางเอ็ดดี้ฮาวในเกมนัดเปิดสนามฤดูกาลใหม่ ที่ซึ่งพวกเขาเฉือนเอาชนะทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันมาได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่จากฟอร์มการเล่นโดยรวมของทางกอร์ดอนเองนั้น ถือว่ายังไม่เปรี้ยงปร้างเหมือนเก่า นั่นจึงทำให้บรรดาสื่อในประเทศอังกฤษนำไปพาดหัวข่าวไปในทิศทางเดียวกันเลยว่า มันเป็นเพราะความต้องการที่เขาอยากจะย้ายไปลิเวอร์พูลหรือไม่ที่ซึ่งตัวของกอร์ดอนเองก็ไม่เคยปกปิดในเรื่องนั้น และมันก็เริ่มจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อผลงานของเขาในสนามแล้ว อย่างไรก็ตามต่อประเด็นนี้ทาง Newcastle World ก็ได้ออกมารายงานข่าวปฏิเสธเรื่องนั้นว่ามันหาได้เป็นเช่นนั้น และถึงแม้ทีมงานจากภายในสโมสรเองจะเคยออกมายอมรับต่อสื่อมวลชนในช่วงที่มีข่าวแรงๆกับทางลิเวอร์พูลครั้งก่อนว่าใจของนักเตะได้ลอยไปอยู่ที่แอนฟิลด์แล้วก็ตาม แต่ Newcastle World ก็ยังเชื่อมั่นว่าเรื่องเหล่านั้นมันเป็นเพียงแค่อดีตไปแล้ว และการที่นักเตะทำผลงานได้ไม่เข้าเป้าไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นระดับท็อป มันก็เป็นเพราะว่าเจ้าตัวเองเพิ่งจะมีโอกาสลงสนามในช่วงปรีซีซั่นให้กับทางนิวคาสเซิลรวมไปเพียงแค่ สี่สิบห้า นาทีเท่านั้น หลังจากเขากลับมารายงานตัวช้าจากการติดภารกิจกับทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ อีกทั้งภาษากายของเขาเองก็ยังไม่มีการส่งสัญญาณใดๆที่บ่งบอกว่าใจไม่ได้อยู่กับทีมแล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ